คุณผู้ชมค่ะนอกจากอาสาสมัครดูแลเด็กๆเยาวชนแล้วผู้สูงอายุเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะเป็นกลุ่มทรัพยากรบุคคลที่สังคมสูงวัยโดยสมบูรณ์อย่างเมืองไทยในชั่วโมงนี้คงต้องให้ความสำคัญมากขึ้นค่ะพัฒนาบุคลากรผู้สูงอายุพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ทุกท่านอย่างเป็นรูปธรรมนะคะโดยเฉพาะในระดับชุมชนที่จริงๆสามารถออกแบบการจัดการดูแลผู้สูงอายุได้ให้เหมาะสมกับบริบทของแต่ละชุมชนแต่วันนี้อาจจะยังขยับไม่มากเท่าไหร่ค่ะพิกัดหนึ่งจะพาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวเรื่องนี้จากหมุดของคุณสรวิทย์หงพาเวียนนะคะ รายงานว่าเมื่อวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมาเขามีเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในงานชี้แจงแผนงานวิจัยท้าทายไทยการสร้างระบบการดูแลผู้สูงอายุโดยภาคประชาสังคมณอาคารสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยพะเยาค่ะการพูดคุยครั้งนี้เกิดจากการดำเนินงานในปีที่ 3 เพื่อขับเคลื่อนโมเดลผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลแม่มอกอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ เป็นงานที่เกิดขึ้นภายใต้ความร่วมมือจากหลายองค์กรนะคะรวมไปถึงคณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับเครือข่ายภาควิชาการภาคเอกชนศูนย์สร้างเสริมกระบวนการเรียนรู้วิสาหกิจชุมชนด้านการบริบาลผู้สูงอายุแม่มอกจังหวัดลำปางค่ะจัดขึ้นเพื่อที่จะพัฒนาชุมชนต้นแบบสู่วิสาหกิจชุมชนเป็นการพัฒนาชุมชนต้นแบบสู่วิสาหกิจชุมชนด้านการบริบาลผู้สูงอายุเพื่อพัฒนาพื้นที่ต้นแบบด้านการสร้างระบบการดูแลผู้สูงอายุโดยภาคประชาชนในชุมชนท้องถิ่น แผนงานวิจัยนี้กำลังจะขยายพื้นที่ดำเนินโครงการวิจัยร่วมกับเครือข่ายทางวิชาการของมหาวิทยาลัยพะเยาค่ะขยายในพื้นที่จังหวัดพะเยาจังหวัดเชียงรายโคราชด้วยนะคะรวมไปถึงปทุมธานีเพื่อที่จะออกแบบให้สอดคล้องกับบริบทของแต่ละชุมชนพร้อมทั้งเป็นการให้เครือข่ายทางวิชาการได้ทำงานร่วมกับคนในพื้นที่จริงๆค่ะ